สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายจ้ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องเข้าครัวทำเมนูผักซุปแป้งทอด ชุบแป้งทอด ให้มันแซ่บนะคะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ไอซื้อน้ำจิ้ม ปอเปี๊ยะมา กินกับน้ำจิ้มเกาหลีก็แซ่บน้ำจิ้มไก่ก็แซ่บปอเปี๊ยะก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่คนมักไอก็เลยคิดว่ามื้อนี้ถึงเวลาที่สิพาพี่น้องเฮ็ดเพราะว่ารอบก่อนไอก็ทอดแล้วก็กินผู้เดียวเลยเนาะจ้ะเนาะไอสิให้เบิ่งว่าลักษณะของผักเป็นจังไดนี่จ้ะ นี่ จะเป็นประมาณนี้บ้านเฮากับอีผักขมผัก อีแหกอีหยังอยู่ในนานะพี่น้องจ้ะมันไม่ใช่แค่ผักนะจ๊ะมันเป็น สมุนไพรน้องดาวเพิ่นบอกว่าสรรพคุณหลายแฮงเลยจ้ะถ้าสมมติว่าเฮาคลอดลูกหรือว่าอย่างนี้น้ำนมเฮาดีดีแม้แต่ ทุกอย่างของผู้หญิงเลิศแมนแต่เลยพี่น้องจ้ะมันไม่ใช่แค่ ผักมันเป็น herb ก็คือสมุนไพรอ่ะนะ นั่นระเบิดพี่น้องมันดีอีหลี น้องดาวเพิ่นบอกว่าพี่ไอซ์เจ้าไปหาหลายๆแล้วจะไปตากแดดไว้ว่าซั่นเวลานั้นเจ้าก็มาแช่น้ำเอามาเฮ็ดกินสู่พี่น้องกินทางบ้านก็ได้ไอ้ก็ไปหาก็ มันเก็บยากเนาะมันน้อยนะไอ้ก็เลยคิดว่า แบบว่าเวลาเขาอยากจะไปหาเอาดีกว่าแบบนี้ขอบคุณน้องดาวเดี๋ยวจะเด้อบอกพี่ทุกอย่างเลยให้ไปหาผักตรงนั้นตรงนี้ลักษณะจังนั้นจังนี้เพิ่นก็บอกไอ้เลยโอเคไอ้ก็ว่านานแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวไอ้ไปผสมแป้งก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่เราจะเนาะลักษณะเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้แต่ว่าในห้างนะเพิ่นก็สิใหญ่กว่านี้หลายเติบอยู่จ้ะอันนี้ของป่าเนาะมันก็สิแบบหลอดแน่บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะค่ะเนาะลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้อะจ้ะ กาเสียเป็นแผ่นใหญ่เลย ใส่อีกใส่ผักหลายๆสรรพคุณหลายกินหลายๆโลดผักนี่กินปันควายปันโลดควายกินหญ้า <laughs> นี่จ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ไอใส่บ่ค่อยขุ่นเด้นี่แป้งนี่ อาจจะทอดเป็นแผ่นเลยเด้อจ้า ใส่ ผักนิดเดียว โอ้ยว่าพิษใส่แป้งนิดเดียวผักเยอะๆ เพื่อสุขภาพ ผู้ใดมักใส่ผัก หลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะผู้ใดมักใส่ผักน้อยก็ใส่น้อยใส่ผักหลาย อาสิจ่อยเด้อ2 กิโลพุ่นละ ก่อนกลับไทยสิได้อยู่บ่3 อาทิตย์นึง เป็นอะไรที่ยากมากเลยการลดน้ำหนัก น่าอร่อยหอมพี่น้องเอ้ย ไอ้หูว่ามันแซ่บปะเนี่ยเก็บนานแล้วไอ้ก็เพิ่งสังเกตจ้ะสังเกตคนเก็บอยู่นี่ก็ไอ้ก็สังเกตอยู่ในห้างพร้อมก็เลยไปเก็บจากการน้องดาวเพิ่นบอกพร้อมบัดนี้มั่นใจเลย สรรพคุณหลายอีกบัดนี้ว้าย ว้ายเปิดนี่ปาน ชะอมชุบแป้งทอด ค่ะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานเลยจ้าเดี๋ยวไอซิกินกับน้ำจิ้ม ปอเปี๊ยะเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมาเด้อมากินเมนูเพื่อสุขภาพกับอายมีปลาแซลมอนแล้วก็ โอ้ย หัวไชเท้าดองซื้อมาจ้าแล้วก็มักพริก แล้วก็ จุดไคลแม็กเลยก็คือผักซุกชุบแป้งทอดฉ่ำๆจ้าขั้นหน้าโลดเขากล่องนะ น้ำจิ้ม ใส่มือเด้อ ใส่มือตลอดล่ะ ไอใส่ผักหลายโพดมันจะมีกลิ่น บางเทื่อก็คือกลิ่นผักแป้น กินไปกินมาคล้ายๆกับ เนี่ยเหรอที่เขาผักแป้นเห็นนะกุ้ยช่าย ได้ ไปให้กินเดี๋ยวไปน้องเลยไปอยู่ประเทศเกาหลี ไม่ต้องหาโอ๊ยไม่ต้องซื้อ อย่างหน่อยทางเทิงให้ดีดี แม่กระดาษดีดีนะ ว่ามีโอลูก คนเกาหลีเขานิยมกินข้างเคียง อาหารเกาหลี นี่เหลือจากพ่อใหญ่ มันไม่ได้เข้ากันจักเม็ดนะแต่ไอเอามากินคู่ๆกันไป ขนาดรส บานกุ้ยช่าย ถ้าใส่แป้งหลายกว่านี้นะกุ้ยช่ายเลย คล้ายกันแฟบ อยู่มา 4-5 ปีเพิ่งรู้แนวแซ่บตอนที่สิเมื่อละ ปลาตีลูกอะจ้ะ ไอ้บ่ได้แบบมโนว่ามันแซ่บมันแซ่บพี่น้องมัน บ่ได้ออกไปทางผักมันออกไปทางสมุนไพร สุบะ ไม่ได้เข้ากันเนี่ยจักอย่าง ผู้ใดบอกไอ้แน่ ดอกซากุระซุปแป้งทอดได้แม่นบ่ไอเห็นแม่ใหญ่คนหนึ่งเอาถุงมาบางใหญ่แล้วลูดออกลูดออกหรือว่าเราไปเฮ็ดชาบอกไอในเด้อแต่คือว่าเราเอาไปซุปแป้งทอดแน่นอนเลยเพราะไอเคยเห็นสารคดี ไอมักเบิ่งสกายทราเวลช่อง56หรือ65นี่แหละ เพิ่นสิเป็นคนที่แบบว่า ถ่ายทำพวกอยู่เกาหลีแบบอยู่ตามเขาตามดงอย่างประมาณนี้ไอ้มักใส่ชีวิตแบบนั้นนะ น่าระเบิดไอ้คิดว่ามันต้องกินได้แน่นอนเลย บอกอายเนี่ยเด้อ ซากุระซุปแป้งทอดไอ้คิดว่า ข้าวแรงไอ้จ้ะ แซ่บอีหลี ขนาดรส ดำ พี่น้องจะไอติดนิสัยเวลาย่ำและมักว่าวเนาะไอต้องขออภัยหลายๆเด้อแต่ไอสิพยายามแก้โตเนาะคือพยายามย่ำให้หมดก่อนจังเว้านะคะเนาะต้องขอโทษอีหลีเด้อจ้ะเด้อ หน้าไอแดงแท้มัน หมด แซ่บ แซ่บเลย สุดท้าย เป็นเอียงที่ลงโตเป๊ะแซ่บ แซลมอนก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บพี่น้องจ้ะโอ้ยสุดยอดอีหลีไปหาซื้อกินเด้อพี่น้องอยู่ในเกาหลีถ้าแต่ว่า ยามนี้มันออกหลายบางไปซื้อหรอก แล้วก็ไปซุปแป้งทอดแบบเฮ็ดซุปแบบจังนี้ก็ได้นะ จุ่มในไข่ ไปกินกับ น้ำพริกชนะเลิศจ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ